สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์5ครับผม คันนี้เป็นกระบะอีซูซุออนิวตอนเดียวครับผม ใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์5ครับผม คันนี้มาส่งงานตอนเดียวครับผม สวยงามทรงสปอร์ตครับผม รถตอนเดียวคันนี้เดี๋ยวทำอนาคตทำเป็นรถบ้านครับผม เดี๋ยวพี่เข้ามาแต่งชุดเพิ่มเติมภายในครับผม ใส่แอร์ใส่เบาะด้านในอนาคตครับ อันนี้เข้ามาเติมหลังคาแล้ว เหมาะครับผมสำหรับกระบะตอนเดียวครับผมที่ว่าจะทำรถไว้ใช้งานรถไว้วิ่งเก็บของรถส่วนตัวครับผม ใส่หลังคาทรงนี้สวยงามเลย ช่วงยาวถ้านั่งก็นั่งได้หลายคนเลยครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผมสำหรับสายกระบะตอนเดียวครับ อีซูซุออนิวครับผม มาสวยๆอีกหนึ่งคันครับ